สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคนวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม วันนี้ผมก็ได้เดินทางมาถ่ายทำงัวให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ้งเนาะครับเนาะ ไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ้งนะครับ ทางบ้านพี่ครับทางยโสพี่เนาะครับเนาะ
บ้านเขื่องคำ
บ้านเครื่องคำนะครับเนาะ
แม่นครับตำบลเขื่องคำอำเภอ
ก็สิสอบถามจากตัวเจ้าของเพิ่นเลยนะครับเด้อคลิปนี้เนาะครับเนาะ พิเศษพิเศษให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเองเลยครับผม ติดต่อกันเองเลยเนาะครับเนาะ คลิปนี้ เพราะว่าผมเดินทางมาจากบ้านผมก็ไกลเติบอยู่เนาะครับเนาะ ติดต่อกันเองเลยมาเบิ่งเอง
ฮัลโหลค่ะพ่อหมายเลขหยังค่ะ
ตกลงซื้อขายกันเองเลยเนาะครับเนาะว่าสิลดให้กันได้หลายส่ำใดก็จัง ทักมาโทรมาหาเจ้าของเพิ่นนะครับเด้อรายละเอียดก็สิถามเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ศูนย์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 ค่ะ
คลิปนี้ก็พิเศษพิเศษแหละครับผม เอฟ ซี ทางยโสเพิ่น
สาม
ให้ผมมาไล่ให้เนาะครับเนาะ
สามห้าสามเจ็ด
มาไล่ให้แนวสั่นครับก็เลยได้มานี่ล่ะเนาะครับเนาะ สถานที่เพิ่นกว้างขวางดีนะครับเด้อสถานที่เพิ่นเนาะครับเนาะเบิ่งสถานที่เพิ่นก่อนครับ กว้างขวางดีครับผมเพิ่นนะครับ
สามห้าสามเจ็ดมันก็ค่ะ
ติดรอบขอบชิดดีครับผม เป็นตะเลี่ยงนะครับ นี่ครับแม่แรกเนาะครับเนาะ แม่นี่เพิ่นมีใบมีหลอดให้นะครับเด้อเพิ่นสมไว้เนาะครับแม่แม่นี่ รายละเอียดจาก ต่างๆนี่ผมก็สิสอบถามจากเจ้าของงัวเพิ่นให้ฟังพร้อมๆกันเลยเนาะครับเนาะ มีทั้งงัวทั้งควายนะครับเด้อคลิปนี้แต่ว่าสิไล่เฉพาะคลิปงัวไปก่อน คลิปควายก็สิแยกต่างหากเนาะครับเนาะ คนละคลิปกัน แต่ว่าได้ยินเพิ่นว่าสอบถามเพิ่นว่าหันว่าเพิ่น ตัวนี้แม่เพิ่นเออ ตายเนาะครับเนาะแม่นี่
อันนั้นบ่บ่ได้เปิดเลยครับ
อ๋อบ่ได้เปิดเนาะครับเนาะ แม่นี่เพิ่นบ่เปิดครับผมเพิ่นเอาไว้เลี้ยงต้อยครับ นี่นะครับแม่นี่เพิ่นสิเปิดจำหน่ายแม่นี่นะครับเด้อเพิ่นสิเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนคลับฟัง พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะแม่นี่แหละครับผม ครับงัวแม่นี่เนี่ย ผสมไม่ได้จักมือแล้วครับได้จักมือจักเดือนแล้วครับนี่
สมวันที่สิบหกครับหกสิบหกธันวาครับ
สิบหกธันวาเนาะครับเนาะ
แม่นสิบหกธันวา
นี่แหละครับใบหลอดตามที่เพิ่นบอกมาเนาะครับเนาะผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหกนี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหกไว้นะครับเด้อ นี่นะครับ มันเดือนปีทั้งทั้งล่างคือทั้งเทิงครับ
ตารางครับ
ทั้งล่างเนาะครับเนาะ
แม่นสิบหกธันวา
วันที่สิบหกธันวาเนี่ยครับที่เพิ่นสมไว้ มีใบมีหลอดให้ของจริงนะครับเด้อ รายละเอียดต่างๆก็จังโทร ถามจากเจ้าของเพิ่นโดยตรงเลยเนาะครับเนาะ งัวแม่นี่ผ่านการมีลูกมาจากโตแล้วก็ครับเนี่ย
อันสองตัวสามสิบพัน
สองตัวนะครับเนาะ
อืมคัน
ตัวสามนี่กะสิสมไปนี่นะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับความสูงได้ประมาณหลายปานไหนเนาะครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยเท่าใดก็ครับ
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
ร้อยห้าสิบห้าจังไหนก็มีแน่นอนครับผมเพราะว่าคลิปนี้ผมก็ อยากถามจาก ปากเจ้าของเพิ่นนะครับผม
เจ้าของหัวสูงร้อยเจ็ดสิบ
เจ้าของเจ้าของงัวนี่ร้อยเจ็ดสิบนาะครับเนาะ สูงกว่าหัวเฉาเจ้าจักสามเซนครับผม นั่นครับเบิ้งรอบๆตัวเพิ่นก่อนนะครับเนาะ แข้งขาเขาเข้าใบหู เป็นงัวครบเครื่องเรื่องเบิดบดดีนะครับผม
จับได้บายได้
จับได้ใบได้รูปได้ค้ำได้ครับผมในด้านเฉดสีเพิ่นนี่ ความแดงนี่ว่าอายตัวใดเนาะครับเนาะความแดงนี่เหลือกินเหลือใส่ครับผม แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้ม แล้วได้กับงัวแม่นี่ก็ออกบดบดครับงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ โอ้เรียกตีเพิ่นแน่น่ะ เป็นงัวเชียงดีนะครับเด้องัว งัวแม่นี่บดดีครับผมแดงดีเข้มเข้มดี คอเข้าดำขอบใบหูดำดีนะครับเนาะ เป็นงัวกำพร้าเนาะครับเนาะเพิ่นมาดูดนมตัวนี้เล่นซื่อนะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นก็เชื่องเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ย้อนให้เขาเด้อนมจะเล่นเฉยครับ นี่นะครับ ในด้านรายละเอียด
ตำหนิมีมีหูบิน
ครับผมมีหูบินจักน้อยเนาะครับเนาะ
จัก
เจ้าของงัวเพิ่นก็ตรงไปตรงมาดีครับผม
เออนมติงนี่น้อยทำไอ้ ไปนี่
อ๋อว่าแทบบ่เห็นนะครับนมจริงซ้ำหัวแมงวันเนาะครับเนาะ
อืม
เพราะเป็นหุบเป็นบันซื่อๆครับผม ก็บ่เป็นปัญหาหรอกครับนมจริงหัวเฉาเย้าก็เคยเลี้ยงอยู่เนาะครับเนาะ
มันบ่แม่นสามนมหกนม
ครับผม
ห้านม
มี กันติงออกมาน้อยๆนะครับบ่หลาย ครับงัวแม่นี่เปิดไว้หลายปานไหนครับที่เปิดให้แฟนเพจแฟนครับผมพิจารณาเบิ่งเนี่ย
เปิดไปแปดสิบห้าครับ เปิดไปแปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้านะครับเนาะแปดหมื่นห้าพัน อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเออเออ
โอ้ย ก็มีสาวน้อยอีกแม่หนึ่งนะครับแล้วเพิ่นจะเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ นั่นครับออกมาแล้ว แม่นี่ตั้งหากนะครับเด้อแม่นี่มันเป็นลูกตัวนี้เนาะครับเนาะ เจ้าของงัวเพิ่นก็ตรงไปตรงมาดีครับผม อ๋อบักเทิกหน่อยนี่ คนครับที่มีเพิ่นแห่งดีนะครับเด้อ งัวแนวนี้สมติดง่ายนะครับเด้องัวเฉาเจ้า มีประสบการณ์ด้านนี้มาพอสมควรนะครับเนาะถ้าที่มีแห่งดีแนวนี้ก็ได้การครับผม มีโอกาสสมติดง่ายนะครับงัวแนวนี้เนาะครับเนาะ ในด้านราคานี่ก็สิ พอต่อรองได้จักเล็กจักน้อยอยู่บ่ครับให้จังไดเนาะ
ต่อได้อยู่ครับเว้าถือใจตัวรถ
ครับผม
ได้อยู่
ครับผมลดได้อยู่นะครับเด้อราคานี่เปิดไว้นี่ลดให้ได้อีกครับผม
อืม
แฟนเพจแฟนครับถ้านิยมชมชอบ งัวบามันไทยใหญ่เฮาเนาะครับเนาะแดงแดงเข้มเข้ม หัวเฉาเจ้าเบิ้งนี่บ่ไม่สีอื่นไม่เจือปนเลยนะครับเด้อ เบิ้งรอบๆโตอยู่นี่เนาะครับเนาะ
โอ้เชื่อมึงที่ละขนาดว่ามันลูก <laughs> บ่มี
บ่เป็นลูกเพิ่นนะครับเด้อนี่ เพิ่นก็เออ ตรงไปตรงมานะครับบางคนก็สิว่าลูกเสียบจังซี่เอาลูกไปเสียบจังซี่แหละครับ แต่ว่าเนี่ย เจ้าของงัวผู้นี้เพิ่นก็ตรงไปตรงมาดีครับผม ถือกิ้งหัวเฉาเย้านะครับตรงไปตรงมาแน่นี่เนาะครับเนาะคุณนะครับน้ำตัวเพิ่นยาวดีนะครับเด้อ ในด้านน้ำตัวเพิ่นก็ได้ ในด้านในด้านขาทกขาถอนนี่ครับรับประกัน
บ่บ่มีครับบ่มีอ่า
บ่มีเนาะครับเนาะรับประกันให้เนาะครับเนาะ
ครับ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 
ขาทกขาถอนรับประกันให้ครับผม คุณนะครับ เป็นงัวอ่างใหญ่ๆนะครับเงาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับเงาหางเพิ่นก็ได้ ขาทกขาถอนเพิ่นรับประกันให้นะครับเด้อ เอานะครับพายเพิ่นยางเขาคอกโชว์นะครับบ้านนี้ โชว์เพิ่นยางเขาคอกจักหน่อยนะ แวบ คุณนะครับ บักเถิกหน่อยยางน้ำละสาวซ้ำหน่อยก็ยางน้ำอีกครับผมม้วนยางแลน งัวสาวหน่อยกันแนวนี้แหละครับงัวหน่อย คุณนะครับเด้อ ควายเพิ่นก็มีแต่ควายแม่ไว้เนาะครับเนาะนั่นแหละครับเขาคอกกับบาน เอาครับเบิ้งอยู่คอกจักหน่อยครับบาน เดี๋ยวผมจะสอบถามสถานที่อยู่ให้เนาะครับเนาะว่าจะติดต่อเพิ่นยังไงกับเบอร์โทรพร้อมนะครับเด้อ นั่นนะครับ หยุดหยุดหยุดโอ้ ควายหาวครับควายหาวแล้วควายหาวควายหาว หาวเดี๋ยวน้องควายเฮา นี่นะครับเด้อ เป็นงัวสาวหน่อยเนาะครับเนาะเพิ่นขุดเขาไปเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เพิ่นยังไม่อยากให้คนเขาใกล้เนาะครับเนาะเพิ่งว่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่งขุดเขาไว้ยังแค่อยู่ครับ ตื่นเนาะครับเนาะถือขุดเขา
คือขุดเขาทั้งฉีดยา
ถึงฉีดยา นั่นแหละครับแฟนเพจแฟนคลับนิยมชอบชอบงัว ที่แต่งตกแต่งเขาไว้เนาะครับเนาะ สาวน้อยนี่ได้กันครับผมหนังเพิ่นหนาดีนะครับ
ยาว
เรื่องย่นเรื่องย้อนนี่ไม่ต้องห่วงครับผม ทั้งย่นทั้งย้อนทั้งหนาเนาะครับเนาะ งัวสาวน้อยแม่นี่ คุณนะครับหนังเพิ่น หนังคอเพิ่น ย่นเป็นย่นย้อนเป็นย้อนหนาเป็นหนาครับลำตัวก็ได้
ตำนี้กับมิตรปาดสามจุดนั่นแหละ
นะครับตำนี้ก็ตามที่แฟนเพจแฟนคลับเห็นนะครับเด้อ สาวน้อยแม่นี่นั่นแหละครับ
มีตาปาดที่ขาว
ครับผมนั่นแหละครับอยู่ใกล้ๆตะหนอกเพิ่นนะครับเด้อ ตำนี้ของเพิ่นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็บ่ผิดหวังกันนะครับผมเห็นตรงไหนก็บอกตรงนั้นตรงไปตรงมาเนาะครับเนาะเพิ่นมีปานอยู่สองปานนะครับผม
สามสามกับยุบกับขาหนา
ปาน ปานปานครับผมปานที่สามกับยุคาหนา ปานซ้ำกันเลยนะครับเด้อ งัวแม่นี่เนาะครับเนาะ เอานะครับ บ่ถือกันครับผม งัวกับควาย <laughs> คนละสไตล์เลยนะครับเนาะ คนละแบบเลย เขาใกล้กันว่าได้ครับงัวกับควาย เดี๋ยวสิสอบถามจากเจ้าของเพิ่นนะครับเนาะว่าเพิ่นเปิดไว้หลายปานใด งัวสาวหน่อยแม่นี่ ครับผมงัวสาวน้อยแม่นี่เปิดไว้หลายปานใดก็ครับ
เปิดไว้สามสิบห้าครับต่อได้
เปิดไว้สามสิบห้าเนาะครับเนาะต่อได้คือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับต่อ ครับต่อได้ต่อได้
นี่นะครับ สามหมื่นห้าพันต่อได้คือเก่าครับผม
หกเดือน
หนาเป็นหนาย่นเป็นย่นย้อนเป็นย้อนหกเดือนเนาะครับเนาะ
เนี่ย
พอพันทับตัวใดมาพอหูว่านอครับ
บ่บ่บ่ฮู้ครับซื้ออั่นงัวผู้เฒ่ามา
อ๋อครับผมซื้อไม้เทือหนึ่งเนาะครับเนาะ
เนี่ย
พอพันตัวใดบ่หูแต่ว่าเนื้อหนังนี่เหลือกินเหลือใส่ครับผม ทั้งเนื้อทั้งหนังต้นโตเพิ่นนี่เหลือกินเหลือใส่ครับหนาย่นย้อนพุ่นเหรอครับ เอาละครับบอกพิกัดบ้านก็เบอร์โทรน้ำนะครับพิกัดบ้าน
เอ่อ บ้านเขื่องคำตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ
ครับผม
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์หกสี่ห้าศูนย์ครับ
ครับผมถ้ายกไปเลยนี่รถพิเศษให้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม ถ้ายกไปทั้งสาวน้อยทั้ง แม่ที่สมไปนี่ก็ลดให้พิเศษนะครับเด้อ
ครับครับคุยได้เว้าง่ายๆเจ้าของเว้าง่าย
มีแต่ครับผม ครับผม ก็จังโทรมาติดต่อเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อสอบถามเบิ่ง ว่าสิลดได้ส่ำใด ว่าราคานี่ โอ้บ่ต่อดอกนะเอามาส่งรถท่านก็ได้เด้อครับเด้อ คือว่าอยากต่อเขาอยากเบิ่งตนเบิ่งโตก็โทรหาจากเจ้าของเพิ่นโดยตรงนะครับเนาะ เบอร์ตามที่บอกมาเนาะครับเด้อ เอาละครับคลิปนี้ก็ แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่ ก็สรรหาตะแนว ของดีๆนะครับมานำเสนอให้แฟนเพจแฟนคลับเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปท้ายทำใส่หรอกครับทีดีทีดีมายโสเนาะครับเนาะ มองเขาเจ้าขายหญ้าหลายๆพี่นะครับ หัวเจ้าเจ้าก็สิแววหญ้าไปให้งัวจักหน่อย ครับผมคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะ นี่นะครับจากเจ้าของเพิ่นโดยตรงเลยนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะเจ้าของหัว เจ้าของควายเพิ่น อีกควายนี่ผมจะ ไล่อีกเป็นคลิปหนึ่งนะครับเด้อ คือผมเห็นเบิ้งเจ้าของควายเพิ่นแน่เพิ่นที่บ้านนะครับเนาะ นั่นแหละครับผม นี่นะครับความสูงของเพิ่นกับคู่ขี้กับหัวเฉาเย่าเด้อครับเด้อ สูงกว่าหัวเฉาเย่าสามเซนครับผม เอานะครับวันนี้คลิปต่อไปก็สิมาถามเรื่อง สิแยกเป็นคลิปๆนะครับเนาะ คลิปควายเนี่ยจังถ้าเบิ้งคลิปถัดไปเด้อครับเด้อ เป็นคลิปที่สองนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ